Her face cut from stone.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้นะคะสำหรับใครที่กำลังอินในเรื่องของแฟชั่นอยู่ เดี๋ยวนี้ไม่ใช่เฉพาะเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมเท่านั้นนะคะ ที่จะต้องคอยดูไม่ให้ตกเทรนด์ เรื่องของแว่นกันแดดนี้ก็ต้องดูและอัปเดตไม่ให้ตกเทรนด์เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเจ้าแว่นกันแดดนี่จะทำให้หน้าของคนเรานั้นดูสะดุดตาโดดเด่นขึ้นมาได้ทันทีเลยล่ะค่ะ
Her touch would be tender.
You see the light in my eyes, but it all goes away. Black as sun dripping down, and it fills up my days.
ดวงตานั้นนะคะคุณผู้ชมเป็นอวัยวะที่บอบบางมาก และก็มีความสำคัญมากเลยล่ะค่ะ ถ้าคุณผู้ชมไม่เชื่อกู๊ดนะคะ จะลองดูก็ได้ค่ะ ลองเอาผ้ามาปิดตาดูทั้งวันนะคะ รับรองได้เลยค่ะ ว่าจะต้องส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของคุณผู้ชมแน่ๆค่ะ และดวงตานั้นนะคะ ก็เป็นอวัยวะที่เราใช้งานเกือบจะตลอดทั้งวันเลยค่ะ โดยเฉพาะในเวลากลางวันนะคะก็เลยทำให้ดวงตานั้นต้องได้รับแสงแดดซึ่งมีรังสี UV ที่สามารถทำลายดวงตาได้ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ การเลือกแว่นกันแดดดีๆที่มีคุณภาพจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นมากเลยล่ะค่ะ เริ่มจากเราต้องเลือกแว่นกันแดดที่มีเครื่องหมาย UV เป็นอันดับแรกค่ะ เพราะสิ่งสำคัญของแว่นกันแดดก็คือความสามารถในการป้องกันรังสี UV เนื่องจากรังสี UV สามารถทำลายเนื้อเยื่อของดวงตาเราได้ เป็นสาเหตุของการเป็นโรคทางสายตา เช่น ต้อหิน ต้อกระจกเป็นต้น และถ้าแว่นไม่สามารถป้องกันรังสี UV ได้ ก็คงเป็นแค่แว่นที่ใส่เอาเท่ ไม่มีประโยชน์อะไรเท่าไหร่ค่ะ ส่วนเลนส์ที่ทำจากวัสดุต่างๆ เช่นแก้วหรือว่าพลาสติกต่างๆ ก็มีผลนะคะ เพราะเวลาใส่จะทำให้เห็นแสงสะท้อนได้ เช่นแสงสะท้อนบนถนนเป็นต้น แสงสะท้อนเหล่านี้ล้วนเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ และสีของเลนส์แว่นก็สำคัญเช่นกันค่ะ ควรเลือกสีเช่นสีน้ำตาล สีชา หรือว่าสีที่ออกดำๆ เพราะจะทำให้การผิดเพี้ยนของสีเกิดขึ้นน้อยที่สุด ส่วนสีที่ไม่แนะนำเลยนะคะ ก็คือสีเขียวและสีน้ำเงิน สิ่งเล็กๆน้อยๆนี้จะมีผลต่อการทำให้มองเห็นสิ่งต่างๆผิดเพี้ยน ซึ่งอาจจะเป็นอันตรายและทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ
It's warm like
รู้อย่างนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมคราวหน้าถ้ามีโอกาสเลือกแว่นกันแดดก็อย่ามัวแต่ไปมองนะคะว่ายี่ห้ออะไรใส่แล้วดูดีไหมทันสมัยหรือเปล่าเพราะว่าถึงจะแพงแค่ไหนหรือว่าใส่แล้วดูดียังไงแต่ว่าถ้าไม่ช่วยปกป้องดวงตาของเราจากรังสี UV ก็ไม่มีประโยชน์เลยล่ะค่ะ ดวงตาของเรานะคะมีความสำคัญกับเรามากค่ะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเป็นเรื่องของแว่นกันแดดก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเท่านั้นนะคะ เรื่องนี้นะคะต้องให้เรื่องของประโยชน์นำหน้าความสวยงามค่ะสวัสดีค่ะ
You can't see these scars on me. Got a knife in my back and a bad, bad headache. Got my heart broke again, still the same damn.